ค่ะวันนี้เราเออวันนี้เราจะพากันไปที่
ชุมชน บ้านบางเตยนะครับ
ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหมู่คณะของเรานะคะ
ใช่ นี่หมู่คณะกันนะครับ จะเห็นว่าทุกคนสีหน้าหน้าตายิ้มแย้ม พร้อมที่จะทำจิตอาสาสวยๆกันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ และต่อจากนี้เราก็จะไปกันที่ชุมชนบ้านบางเตยกันนะคะ
เออ ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะไปฟื้นฟูที่นั่นกันนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน standby อยู่ เดี๋ยวเราจะช่วยกันวันนี้เหนื่อยแน่
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรเอ่ย
เอ่อชุมชน
ว่าน วัดบึงทองหลาง
ครับมาถึง
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว
หรือเรียกบ้านคลองเตยส่วน
ตอนนี้เรากำลังจะลงมือทำ
ใช่ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ นี่ถุงมือเต็มไว้อย่าง
ดูขยะด้วยขยะเยอะมาก
นี่ครับขยะเยอะมาก เออที่เรามานะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมากันหรอกครับ แต่ที่เรามาจริงๆ เรามีจิตอาสาที่จะมานะครับ จริงอยู่ครับว่าอาจารย์อาจจะสั่ง แต่ว่าด้วยด้วยจริง ๆ แล้วแบบอาจารย์สั่งด้วยแล้วในมุมหนึ่งเรามีจิตจิตใจที่จะอาสาด้วย มันก็เลยแบบทำให้เราแบบอยากจะมาที่แบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้ามามันก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงครับ แต่ว่ามัน มันจะต้องอาศัยคนที่แบบต้องการที่จะทำจริง ๆ แบบเยอะๆอะครับ เนี่ยตอนนี้เรากำลัง
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do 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 do, but do you do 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 do, but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon da ba ba boom ba bum. Whoa, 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 oh, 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 oh.
Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours. Ah. Oh, I'm yours. Oh, I'm yours. Oh, whoa. Baby, you believe I'm
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in
เริ่มเลยครับ นะครับ เราอยู่กับตอนนี้เราอยู่กับลุงผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็ตอนนี้แบบถ้าดูเสื้อผมตอนนี้เหงื่อแฉะเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมที่เหงื่อแฉะเนื่องจากว่าเหงื่อมันก็แบบมันก็สมเหตุสมผลเพราะผมเนี่ยเอาขยะกับเพื่อนๆเนี่ยเอาขยะจากในในน้ำในคลองอ่ะขึ้นมาหมดแล้วเหงื่อมันก็ออก แล้วพอเหงื่อมันออก แล้วทีนี้ พอทำท่าจะเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อ ตอนนี้ผมอยู่กับลุงผู้ใหญ่นะครับ ผมอยากจะถามความรู้สึกของลุงวันนี้ที่ผมมา ในการจิตอาสาครับ
ก็ ไงอ่ะ อาแบกก็เคยมาทำกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขยะในคลองเยอะมาก มันเว้นมาประมาณสี่ห้าวันแค่นั้นเองนะครับ เว้นมาสี่ห้าวันก็จะเกิดสภาพอย่างนี้หลังจากนี้อีกสามสี่วัน ก็จะเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น สี่วันผมจะตักครั้งหนึ่ง สี่วันตักครั้งหนึ่งก็ ดูแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับก็สะอาดขึ้นนะครับขอบคุณ ทางนักศึกษาพร้อมกับมหาวิทยาลัยอาแบกนะครับหรือรัตนบัณฑิตเรานะครับซึ่ง มีจิตอาสามาช่วยชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน